6xDuck Presents The Remaining หายนะสูบโลก เมื่อโลกทั้งใบถูกตัดสิน จากคำพยากรณ์ในคัมภีร์ไบเบิล มนุษย์ถูกแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกจะโดนนำเอาวิญญาณไป กลุ่มที่สองจะยังมีชีวิตอยู่ คนที่อยู่จะต้องเจอกับความชั่วร้าย ที่ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ภัยพิบัติต่างๆ สิ่งเหนือธรรมชาติ เหนือความเข้าใจของมนุษย์ และวิทยาศาสตร์ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับภูตผีและปีศาจ เมื่อถูกต้อนจนใกล้ชิดกับความตาย ผู้คนต่างหันหน้าไปพึ่งศาสนา พึ่งพระเจ้า และศรัทธาที่พวกเขามี จะพาพวกเขาให้รอดพ้นจากความตาย ความทุกข์ทรมาน และปีศาจได้หรือไม่ พวกเขาจะยังศรัทธาต่อพระเจ้า หรือเพียงแค่พยายามเอาชีวิตให้รอดจากเหตุการณ์นี้ พวกเขาต้องเลือก เรื่องราวเริ่มต้นที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งประกอบไปด้วยแจ็ค อลิสัน ทอมมี่ และลอเรนพวกเขามาที่งานแต่งงานเพื่อนในกลุ่มอีกสองคน แดนเจ้าบ่าว และสกายล่าเจ้าสาว ภายในงานแต่ง ทอมมี่คอยอัดวิดีโอตลอด ก็ถ่ายเพื่อนของเขา ถ่ายบรรยากาศงาน และคนที่เขาสนใจถ่ายเป็นพิเศษก็คืออลิสัน เขาแอบรักเธอ แต่เธอเป็นแฟนของแจ็ค เขาจึงไม่กล้าพูดความในใจออกไป เมื่อถึงเวลาโยนช่อดอกไม้ หญิงสาวมากมายต่างเฝ้ารอที่จะรับมัน แต่สกายล่าก็ตั้งใจจะโยนไปให้อลิสัน เพื่อนรักของเธอ พอแจ็คเห็นแบบนั้นก็ทำสีหน้าหน่ายเซ็ง แทนที่จะมีความสุขหรือดีใจ อลิสันจึงรับไม่ได้ เธอจึงออกไปจากงานแต่งงาน แจ็คจะตามไปแต่ก็ไม่ทัน เพราะทอมมี่มันหยุดเขาไว้ซะก่อน งานแต่งงานดำเนินต่อไป ทุกอย่างปกติดี ผู้คนมีความสุข รื่นเริงไปกับงานบรรยากาศหวานชื่น ทอมมี่ขึ้นลิฟต์มากับพ่อแม่ของสกายล่าทั้งสองคนหวานกันมากราวกับเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ ทั้งๆที่มีอายุมากกันแล้ว จู่ๆลิฟต์ก็ติดขัด และพ่อแม่ของสกายล่าก็ล้มลงไปกองกับพื้น ดวงตากลายเป็นสีขาว ทอมมี่พยายามปลุก แต่พวกเขาก็ไม่ตื่น พวกเขาตายแล้ว เสียงกรีดร้องดังไปทั่ว ทอมมี่ออกมาจากลิฟต์ ด้านนอกมืดสลัว ไม่สว่างไสวเหมือนก่อนหน้านี้ เขามองงานแต่งงานด้านล่างพบว่าคนอื่นๆก็เป็นเช่นกัน มีหลายต่อหลายคนล้มตายลงไป พวกเขาตายได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้น จู่ๆคนที่ปกติจะล้มทั้งยืนตายไปดื้อๆแล้วอะไรที่ทำให้บางคนยังมีชีวิตอยู่ได้ ทอมมี่วิ่งลงมาหาเพื่อนๆของเขา ไม่มีใครเข้าใจอะไรทั้งนั้น ทุกคนต่างแตกตื่นกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากงานแต่งแสนสุขเมื่อครู่ ตอนนี้กลายเป็นความวุ่นวาย กลายเป็นสถานการณ์ที่คืออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ลอเรนตายแล้ว ส่วนอลิสันไม่มีใครรู้ว่าเป็นเช่นไร ทอมมี่ แจ็ค สกายล่า และแดนที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงต้องรีบดิ้นรนเอาชีวิตรอด เพื่อไปหาอลิสัน ในตอนนั้นเองเสียงระเบิดดังขึ้นมันสนั่นไปทั่วสัญญาณเตือนภัยก็ดังเช่นกันควันเต็มท้องฟ้าแผ่นดินไหวผู้คนหนีตายบางคนถูกข้าวของทับโดนข้าวของตกใส่บางพลัดตกบันไดผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแล้วเสียงประหลาดก็ดังขึ้นมันดังจนทุกคนต้องหยุดวิ่งแล้วเอามืออุดหูเอาไว้ ด้านนอกท้องฟ้าประหลาดเหลือเกินมันเหมือนกำลังมีพายุลูกใหญ่แล้วสายฟ้าก็ผ่าฟาดลงมาไม่ว่ามันจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเหนือความเข้าใจของมนุษย์และวิทยาศาสตร์แต่มันเกิดขึ้นที่นี่เกิดขึ้นแล้วในโลกณตอนนี้และมันกำลังจะฆ่าผู้คน คนวิ่งกันหัวซุกหัวซุนชุลมุนเอาชีวิตรอดมีคนตายตลอดทางสกายล่าคิดว่ามันเป็นจุดจบตามพระคัมภีร์คนดีจะจากไปคนไม่ดีจะอยู่รอดส่วนทอมมี่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ขณะที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปหาอลิสันก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็ตกลงมามันคือลูกเห็บแต่เป็นลูกเห็บที่ใหญ่มากถ้าหากตกมาใส่คนคงตายได้ทันที พวกเขารีบเข้ามาในอาคารหลบลูกเห็บก้อนมหึมาที่กระหน่ำตกลงมาจากท้องฟ้าไฟด้านในตึกติดติดดับดับในความวุ่นวายนั้นสกายล่าหายตัวไปคนที่เหลือจึงรีบตามหาทอมมี่ตามเข้าไปด้านในเสียงประหลาดกระดังขึ้นอีกครั้งแล้วเขาได้เจอกับหญิงผมสั้นคนหนึ่งแต่ชื่อว่าแซมต่อจากนั้นเขาก็เจอตัวสกายล่า สกายล่าต้องการจะหาพระคัมภีร์แต่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับไบเบิลแซมก็ช่วยเธอหาจนเจอสกายล่าไม่รอช้าที่จะอ่านมันคนอื่นๆก็เข้ามาเสริมเนื้อหาในพระคัมภีร์สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน่าทึ่งในเนื้อหาบอกว่าจะมีลูกเห็บมีพายุมีไฟและมีเลือดสกายล่าเชื่ออย่างสุดใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขียนในคัมภีร์แต่คนอื่นโดยเฉพาะทอมมี่ดูไม่คิดเช่นนั้นเขาอยากรีบไปตามหาอลิสันแล้วเขาและแจ็คจึงจะเดินทางกันต่อไปแต่สกายล่าไม่อยากไปข้างนอกมันอันตรายไปก็มีแต่จะตายเปล่าๆทอมมี่ก็บอกว่าอยู่ที่นี่ก็ตายไม่มีอาหารไม่มีอะไรรับกันว่าอยู่ที่นี่แล้วจะรอดแซมเห็นด้วยต้องขอตามไปด้วยแดนก็บอกภรรยาของเขาว่ารวมตัวกันไว้ดีกว่าการตัดสินใจของแดนทำให้สกายล่าต้องตามมาด้วย จากลูกเห็บกลายเป็นฝนพวกเขาเดินตากฝนด้านนอกแล้วเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นมาอีกครั้งโลกกำลังผิดเพี้ยนมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายด้านนอกตอนนี้เหมือนเมืองร้างมีซากเครื่องบินตกมีไฟลุกไหม้ตามจุดต่างๆพวกเขาทั้ง5คนเดินเกาะกลุ่มกันไปที่โบสถ์ทอมมี่คิดว่าอลิสันจะอยู่ที่นั่นแจ็คก็แปลกใจเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าอลิสันจะเข้าโบสถ์ด้วยแต่ทั้งที่เขาเป็นแฟนของเธอ สกายล่าก็ถือคัมภีร์แน่นเธอภาวนาต่อพระเจ้าตลอดทางขณะที่พวกเขากำลังเดินก็มีเสียงบางอย่างเหมือนแมลงหรือสัตว์ปีกบินผ่านไปอย่างรวดเร็วพวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันมืดและเจ้าสิ่งนั้นก็ไวมากพวกเขามองไปรอบๆแล้วสิ่งนั้นก็โฉบลงมาเอาตัวสกายล่าไปหญิงสาวร้องเรียกสามีของเธอด้วยความตกใจแล้วเจ้าสิ่งนั้นก็ปล่อยเธอตกลงมาจากกลางอากาศเธอได้รับบาดเจ็บหนักพวกเขาเข้าไปช่วยเธอแล้วก็รีบมุ่งหน้าไปที่โบสถ์บาทหลวงออกมารับและพาพวกเขาเข้าไปด้านในเนื้อหาในคัมภีร์ไบเบิลที่สกายล่าถูกเผาไหม้เกรียมเหลือเพียงหน้าปกและเป็นไปอย่างที่ทอมมี่คิดอลิสันอยู่ที่นี่เธอปลอดภัยดีแจ็ครีบเข้าไปหาเธอทอมมี่จึงได้แค่มองหญิงที่เขารักกับแจ็คแฟนของเธอซึ่งเป็นเพื่อนของเขาแสดงความรักความเป็นห่วงกันส่วนสกายล่าได้รับการดูแลโดยหมอคนหนึ่งที่หนีเข้ามาอยู่ในโบสถ์แผลของเธอใหญ่และน่ากลัวมากหมอรักษาเธอทำแผลให้และจัดกระดูกให้เข้าที่แดนเคียงข้างเป็นกำลังใจให้ภรรยาของเขาไม่ห่างไปไหน บาทหลวงบอกว่ามันคือการพิพากษาเยซูจะส่งผู้ที่มีศรัทธาไปสวรรค์ส่วนผู้ที่ไม่มีศรัทธาจะโดนทิ้งไว้บนโลกแต่ทอมมี่ไม่คิดเช่นนั้นเขาคิดว่ามันเป็นฝีมือของเอเลี่ยน มีคนรอดตายเข้ามาที่โบสถ์อีกแล้วมีคนท้องใกล้คลอดมาด้วยพวกเขานำเธอมาทำคลอดพอเด็กออกมากลับไม่มีเสียงร้องทุกคนรู้ได้ในทันทีว่าเด็กตายแล้วผู้เป็นแม่ก็ร้องไห้ที่ต้องสูญเสียลูกไป บาทหลวงพาทอมมี่มาห้องใต้ดินพวกขุดหลุมฝังเด็กเขารู้เรื่องดีๆเพราะเด็กบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเขาจึงได้รับการพิพากษาให้ไปสวรรค์ได้พระเจ้าไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นไม่มีใครตายพวกเขาแค่ทิ้งร่างกายเอาไว้แต่วิญญาณได้เดินทางไปสู่พระเจ้าพวกเขาไม่ได้ตายแต่ได้รับชีวิตอมตะมันคือพรไม่ใช่การลงโทษบาทหลวงยังบอกอีกว่าเสียงที่ดังมันคือเสียงทรัมเป็ตซึ่งการดังของเสียงทรัมเป็ตหรือเสียงแตรแต่ละครั้งจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดต่างๆบาทหลวงเองก็คิดเช่นนั้นทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของการพิพากษาครั้งสุดท้ายเหตุการณ์ต่างๆจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเสียงคนร้องขอชีวิตดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาขอให้คนในโบสถ์เปิดประตูให้แต่ไม่มีใครเปิดเพราะพวกปีศาจมันอยู่ข้างนอกเสียงปี่ของพวกมันดังหึงไปทั่วแล้วปีศาจก็จัดการคนที่อยู่ด้านนอกไป พอสถานการณ์กลับมาสงบทอมมี่อัดคลิปตัวเองเขาอยากจะระบายความในใจเขาอยากบอกอลิสันว่าเขารักเธอรักมานานมากแล้วแต่เขาก็ต้องหยุดอัดเมื่อแซมเดินเข้ามาแซมก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกพูดออกมาเถอะเดี๋ยวเธอจะถ่ายให้ทอมมี่ก็เลยเล่าความรู้สึกของเขาที่มีต่ออลิสันเขาบอกรักเธอและต่อให้เขาไม่ได้เป็นผู้ชายของเธอเขาก็อยากให้เธอเจอคนดีๆและมีความสุข อลิสันกับแจ็คมาคุยกัน2ต่อ2พวกเขาทำความเข้าใจกันเธอไม่เคยบอกเขาเรื่องมาโบสถ์พอเกิดเรื่องแบบนี้เขามั่นใจว่าเขารักเธอเขารู้แล้วว่าเธอมีค่าขนาดไหนแล้วเขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าเธอเขาจะขอเธอแต่งงานในตอนนั้นเองทอมมี่ที่ผ่านมาเห็นก็เข้ามาขัดจังหวะเขาจะเอาคลิปที่เขาถ่ายไว้ได้ให้สองคนนั้นดูบาทหลวงที่ผ่านมาขอดูด้วยเมื่อดูคลิปตอนที่สกายล่าถูกทำร้ายพวกเขาก็เห็นมันเป็นปีศาจหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวบาทหลวงบอกว่าเมื่อเทวทูตที่5เป่าทรัมเป็ตประตูนรกก็จะเปิดท้องฟ้าจะมืดลงมารร้ายจะมาที่โลกมันมีผมเหมือนผู้หญิงมีฟันเหมือนราชสีห์เสียงปีกดังก้องกังวานเหมือนกองทัพม้าที่วิ่งเข้าสู่สนามรบนอกจากนี้มันยังมีเหล็กในเหมือนแมงป่องอีกด้วยมันจะใช้เหล็กในทรมานคนมันคือมารตกสวรรค์มันมาเพื่อทรมานผู้คนและทำลายล้างเราไม่มีทางสู้มันได้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเลวร้ายมากแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นมันจะแย่ลงกว่านี้อีก แผลของสกายล่าไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นหมอบอกว่าเธอติดเชื้อแดนทอมมี่และแจ็คจึงจะออกไปเอายาที่รถหมอแต่แดนและทอมมี่ไม่ให้แจ็คออกไปด้วยชายหนุ่มทั้งสองรีบไปที่รถพวกเขาหายาจนเจอแต่ปีศาจก็มาหาพวกเขามันอยู่รอบรถพยายามจะพังรถเข้ามาหาพวกเขาแล้วมันก็หันไปหาชายคนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้ารถชายคนนั้นกำลังพูดกับปีศาจก็จึงถูกมันเล่นงานแดนและทอมมี่ก็รีบวิ่งหนีออกมาจากรถเสียงรถที่จอดอยู่ก็ดังมาตามๆกันแล้วพวกเขาก็กลับมาที่โบสถ์ได้สำเร็จพวกเขาได้ยามาแล้วหมอก็รีบเอาไปรักษาสกายล่า พอกลุ่มเพื่อนมาอยู่ด้วยกันทอมมี่ผุดไอเดียให้ทุกคนสารภาพบาปเขาอัดวิดีโอเพื่อนๆทีละคนอลิสันไม่พูดอะไรเขาจึงไปถ่ายแจ็คแต่แจ็คไม่รู้จะพูดอะไรทอมมี่ก็บอกให้เขาพูดเรื่องความรักที่มีต่ออลิสันพอได้ยินแบบนั้นแจ็คก็ไม่พอใจเพราะมันเหมือนกับว่าทอมมี่กำลังต่อว่าว่าเขาทำหน้าที่แฟนได้ไม่ดีเขาจึงแย่งกล้องไปแล้วถ่ายทอมมี่เขาบังคับให้ทอมมี่พูดความจริงออกมาให้สารภาพออกมาทอมมี่จะบอกรักอลิสันอลิสันถึงกับช็อกแจ็คก็โกรธอยากจะเข้าไปอัดทอมมี่แดนก็บอกว่าเขาเองก็มีความลับตอนที่เขาคบกับสกายล่าเขาเคยไปมีอะไรกับหญิงอื่นเขาอยากจะบอกเรื่องนี้กับสกายล่าแต่เขาก็ไม่ได้พูดมันออกไปหลังจากนั้นหมอก็พบว่าอาการของสกายล่าไม่ดีขึ้นแผลติดเชื้อและดูเหมือนว่าเธอจะต้องการการรักษาที่ดีกว่านี้ วันรุ่งขึ้นพวกเขาจึงจะไปที่โรงพยาบาลกันและบาทหลวงก็เรียกทุกคนไปรวมตัวกันเขาพูดถึงเรื่องศรัทธาต่อพระเจ้าเขาเป็นบาทหลวงก็จริงเขาดูแลโบสถ์แห่งนี้แต่เขาไม่เคยมีศรัทธาเลยนั่นทำให้เขาโดนทิ้งไว้ที่นี่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาควรจะศรัทธาและมุ่งไปสู่ชีวิตอมตะมันไม่สายเกินไปที่จะเชื่อพระเจ้ารักทุกคน ในตอนนั้นเองพวกปีศาจก็มาจู่โจมโบสถ์ทุกคนจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องใต้ดินแต่หมอไม่อยู่เธอกำลังวิ่งมาหาพวกเขาพวกเขาเปิดประตูรอรับเธอแต่เธอก็โดนสิ่งชั่วร้ายลากออกไปซะก่อนพวกเขารีบปิดประตูทันทีมีบางอย่างอยู่ด้านหลังประตูมันทำให้ประตูดูนผิดรูปร่างดูแปลกประหลาดมากบาทหลวงบอกทุกคนว่าพวกมันมาหาเขาและบาทหลวงก็เปิดประตูออกไปเขาโดนพวกมันเอาตัวไปอย่างเร็วแล้วทุกอย่างก็สงบลง รุ่งเช้าพวกทอมมี่ออกมาด้านนอกพวกเขาเดินผ่านศพบาทหลวงมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลไม่มีใครอยู่เลยทุกคนมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ช่วยเหลือที่สะพานหมดมีเพียงร่างกายไร้วิญญาณเท่านั้นพวกเขาพาสกายล่าไปนอนบนเตียงที่นี่ไม่มียาหรืออะไรที่ใช้หลงเหลืออยู่เลยทอมมี่และแจ็คจึงไปตามหายาและหมอชั้นบนก่อนจะไปอลิสันก็มากอดทอมมี่และบอกเขาว่าระวังตัวด้วย ทั้งสองคนเดินบนทางเดินที่บางทีก็มืดบางทีก็สว่างพวกเขาเลยใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือสองทาง ด้านล่างอลิสันกับแซมคุยกันแซมบอกว่าก่อนที่คนเราจะตายเราจะเห็นแสงสว่างมันเกิดจากสารที่หลั่งจากสมองทำให้เราเจ็บน้อยลงอลิสันก็บอกว่ามันคือแสงแห่งพระเจ้าพูดจบเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างเธอลุกไปดูเธอเห็นบางอย่างขยับเธอรู้ดีว่ามันมาที่นี่แล้วมันคือปีศาจสกายล่าได้สติเธอพูดกับแดนว่าเธอแทบจะไม่รู้สึกอะไรแล้วเธอได้ยินเรื่องของเขากับผู้หญิงอื่นแต่เธอให้อภัยเขาเธอไปโบสถ์ตลอดตั้งแต่เด็กๆถ้าเธอไม่ไปผู้คนจะหัวเราะเยาะแต่เธอไม่เคยเชื่อในพระเจ้าเลยแล้วเธอก็บอกว่าเธอเห็นแสงสว่างมันสวยเหลือเกินแสงนั้นอาจจะเป็นแสงตามที่แซมบอกว่าเกิดจากสารในสมองหรืออาจจะเป็นไปตามที่อลิสันบอกก็ได้ว่าคือแสงจากพระเจ้าแล้วสกายล่าก็ตายจากไป อลิสันภาวนาให้เพื่อนรักของเธอแดนก็โมโหว่าภาวนาทำไมคนที่ฆ่าสกายล่าก็คือพระเจ้านั่นแหละเขาเสียใจและโมโหเขาออกไปด้านนอกโรงพยาบาลตะโกนด่าท้าทายพระเจ้าให้คืนชีพให้สกายล่าทอมมี่และแจ็คเห็นก็รีบห้ามแต่แดนไม่สนใจอะไรแล้วเขาเสียใจมากที่เสียภรรยาไปทั้งที่เพิ่งแต่งงานกันแล้วแดนก็โดนปีศาจกระซวกท้องลอยหายไป ทางด้านอลิสันเธอขอให้แซมอัดวิดีโอให้เธอเธอพูดเรื่องพระเจ้าเธอเคยไม่ศรัทธาแต่ตอนนี้เธอศรัทธาแล้วแล้วทุกคนต้องเลือกว่าจะศรัทธาหรือจะเห็นแก่ตัวไม่สนใจพระเจ้าต่อไปเธอบอกว่าทุกคนต้องเลือกมีเวลาไม่มากแล้วสำหรับเธอเธอเลือกพระเจ้า แล้วปีศาจก็เข้ามาเล่นงานเธอกับแซมแต่แซมวิ่งมาซ่อนตัวได้ทันทอมมี่และแจ็คเดินมาเจอแซมและได้พบว่าอลิสันตายแล้วทอมมี่ให้เวลาแจ็คได้ทำใจเขาจะไม่ทิ้งแจ็คเมื่อทุกอย่างพร้อมพวกเขาจะเดินทางไปยังศูนย์ช่วยเหลือต่อ แล้วทั้ง3คนก็เริ่มเดินทาง พวกเขาเดินมาเจอคนอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปยังสะพาน ที่นั่นมีศูนย์ช่วยเหลือตั้งอยู่ มีน้ำมีอาหาร มีที่พักมียา และเครื่องแต่งกาย พอพวกเขามาถึงก็ได้เจอกับคนรู้จัก คนที่เคยอยู่ที่โบสถ์มาด้วยกัน พวกเขามายืนผิงไฟกัน แซมก็ให้ทั้งสองคนดูคลิปของอลิสัน พอดูคลิปจบ แจ็คก็เดินไปหาบาทหลวง เขาฟังที่อลิสันพูด และเขาก็เลือกพระเจ้าเหมือนกับเธอ ทอมมี่กับแซมยืนอยู่ด้วยกัน แล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้น มันคือเพลงทางศาสนา และทอมมี่ก็คิดขึ้นมาได้ว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เขารีบวิ่งไปหาแจ็ค เขาบอกทุกคนให้รีบปิดเพลง ทุกคนกำลังถูกล่อให้ศรัทธา เขาวิ่งไปวิ่งมาไม่มีใครฟังเขา แจ็คที่เพิ่งทำพิธีเสร็จ ก็ลอยขึ้นกลางอากาศ ร่างกายก็ผิดรูปผิดร่าง แล้วก็โดนเล่นงาน ผู้คนต่างแตกตื่น ทอมมี่เห็นเพื่อนของเขาตาย ก็จะพาแซมหนี แต่แซมก็บอกว่าเราต้องเลือกเธอเลือกพระเจ้า และนายก็ควรจะเลือกด้วย ท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนพายุกำลังจะมา แล้วฝูงปีศาจหลายร้อยหลายพันตนจำนวนนับไม่ถ้วนบินลงมา มันเข้ามาจู่โจมผู้คน ทอมมี่ก็โดนพวกมันลากไปด้วย และหนัง ก็ได้จบลงไป เอาละครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง The Remaining หายนะสูบโลก หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เล่นกับความเชื่อและศาสนานำเอาการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้ามาใช้ บีบให้ตัวละครที่ถูกพิพากษาอยู่บนโลก ต้องเลือกว่าจะเชื่อในพระเจ้า หรือจะยังไม่ศรัทธาต่อพระองค์ แต่พอเลือกพระเจ้า พวกเขาก็ตายอยู่ดี ทอมมี่จะคิดว่ามันคือกับดัก หากเราเชื่อและศรัทธาในพระเจ้า เราจะโดนเล่นงาน อย่างที่สกายแล่โดนเพราะอ่านไบเบิล บาทหลวงที่โบสถ์โดนเพราะเขาศรัทธามาก อลิสันก็โดนเพราะเธอเลือกพระเจ้า แต่ทอมมี่เขาก็ดูไม่ได้ศรัทธา ทำไมตอนจบเขาถึงโดนเล่นงานล่ะ ก็เป็นหนังที่ทำออกมาให้ได้คิดนะครับ ว่าแท้ที่จริงรูปแบบกฎเกณฑ์มันคืออะไรกันแน่ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง6xDuckไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ